ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Destiny Girl นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำในส่วนของทีมน้ำแข็งนะครับผมนะ
雪を見ると落ち着くのじゃ。
โดยหลักๆแล้วเนี่ยทีมน้ำแข็งนะครับผมนะก็อย่างที่ชื่อแล้วครับผมมันเป็นทีมที่สามารถทำให้ฝ่ายตรงข้ามติดสถานะ
わらわにとっては親しく懐かしいものであるからの。
เกล็ดน้ำแข็งนะครับผมนะซึ่งสถานะนี้ก็ถือว่าเป็นสถานะที่โหดเอาเรื่องนะครับผมนะใครที่เคยผ่านฉาก 7-40 นะครับผมนะก็น่าจะทราบครับผมว่าไอสถานะเนี้ยโคตรน่ารำคาญเลยครับแน่นอนครับผมว่าสถานะน้ำแข็งนะครับผมนะก็ มีตัวละครครับผมทำอะไรได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะอธิบายในส่วนของสาระน้ำแข็งก่อนแล้วกันสาระน้ำแข็งครับผมนะอย่างแรกเลยนะครับผมนะก็คือ
エイヤの王、明智光秀じゃ。
เมื่อเป้าหมายเดี่ยวหรือ
よいか、
ถูกทับซ้อนครับผมนะสัญลักษณ์น้ำแข็ง3 ครั้งนะครับผมนะเป้าหมายจะถูกแช่แข็งนะครับผมนะและตอนที่
わらわはとりあえず人間の味方をしておるが、人間の命令を聞くつもりは全くな
ติดสถานะแช่แข็งเนี่ยจะไม่สามารถดำเนินการใดๆได้เลยครับผม 2รอบนะครับผมนะและ
いのじゃ。勘違いするでないぞ。
passive skill ก็จะไม่สามารถทำงานได้นะครับพูดง่ายก็คือถ้าเกิดติดสถานะน้ำแข็งมาเมื่อไหร่ก็คือซวยแน่นอนครับนะยืนใบให้ต้องบอกว่ายืนแข็งให้ฝ่ายตรงข้ามไล่ทืบไล่กระตีให้ตามใจชอบครับดังนั้นเนี่ยสถานะนี้ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะถือว่าโหดแต่ว่ามันต้องใช้เวลาในการ active พอสมควรนะครับโดยมีหลักๆครับผมตัวละคร2ตัวในที่ค่อนข้างจะโดดเด่นครับผมในเรื่องของสถานะเกล็ดน้ำแข็งครับผมนั่นคือ 1 ตัวของมิซึฮิเดะครับผม2คืออาร์เทมิสนะครับโดยถ้าเกิดใครที่ต้องการเอาสถานะเป็นเน้นในเรื่องของการแช่แข็งหลักๆเลยครับผมก็จะเน้นในเรื่องของตัวของอาร์เทมิสเป็นหลักนะครับผมนะเพราะว่าอาร์เทมิสเนี่ยเขามี1ครับผม skill แข็งครับผมเขามี2 skill เลยนะครับนะซึ่งแน่นอนว่าก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวที่เร่งอัตราการแช่แข็งครับผมให้ได้ใช้ได้นะครับอีกตัวนึงครับผมก็คือตัวของมิซึฮิเดะครับผมมิซึฮิเดะเนี่ยค่อนข้างจะทำได้ทั้ง2 อย่างเลย1 คือแช่แข็งก็ได้2 ก็เป็นตัวทำ
エイヤの王、明智光秀じゃ。よいか、
damage ครับผมในส่วนของทีมน้ำแข็งได้ดีนะครับ
わらわはとりあえず人間の味方をしておるが。
ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจัดทีมน้ำแข็งขึ้นมานะครับนะผมก็แนะนำครับผมใส่ไปได้เลยครับผมตัวของมิซึฮิเดะครับผมกับตัวของอาร์เทมิสครับผมแค่ใส่2ตัวนี้เราก็แทบจะเป็นปาร์ตี้น้ำแข็งได้แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากจะเพิ่มเติมครับผมความโหดให้กับทีมน้ำแข็งของเราครับผมนะให้โหดขึ้นกว่าเดิมทำยังไงนะครับผมนะโอเคครับซึ่งต้องบอกเลยว่า ตัวของทีมสายน้ำแข็งเนี่ยครับผมนะค่อนข้างจะมีออกมาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับน่าจะเป็นตัวของอีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นตัวของนี่นะครับผมโรลุสนะครับผมนะอันนี้จะเป็นลักษณะเป็นแท้งครับผมนะสัญลักษณ์น้ำแข็งเหมือนกันนะครับ
僕はロームルス、原罪を背負う者だ。
อันนี้ก็คือเอามาใช้ครับผมเอามา support ได้ดีมากๆเลยนะแล้วก็เป็นแท้งได้ด้วยนะครับ
不本意だけど、僕はとある人を傷つけた。
ที่เหลือก็น่าจะเป็นตัว
彼女をこれ以上苦しめないため、僕は彼女から離れ。
SR กันละกันนะครับผมนะก็ตัวนี้นะครับผมนะ
クスシのマルコ・ポーロです。いいですか？
มาโคปโลนะครับผมหลักๆเลยนะมาโคปโลก็จะเป็นตัวที่
私は隊員になったとしても、ポーション代はきちんと請求するつもりです。
SR ครับผมที่ช่วยในเสริมในส่วนของการสั่งโจมตีสายน้ำแข็งนะครับ
もちろん合理的な値段ですが。
นะครับผมนะก็หลักๆก็จะมีเท่านี้นะครับผมนะที่เน้นในเรื่องของการโจมตีสายน้ำแข็งครับผมมีตัวของ
僕はロームルス、
โรมุลุสนะครับผมนะแล้วก็จะมีใครบ้างครับผมมีตัวของโรมุลุสนี่แท้งนะครับผมนะเป็นแท้งนะครับผมมิซีเดครับผมอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ
原罪を背負うものだ。
สายพวกแช่แข็งแล้วก็ทำ damage นะครับอาร์เทมิสเน้นการแช่แข็งเป็นหลักนะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็คือมาโคโปโลครับผมอันนี้ก็เป็น SR ครับผมที่เน้นในเรื่องของการสร้างสถานะเยือกแข็งแต่ถ้าเกิดประมาณว่าพี่ครับผมไม่อยากใช้ SSR ไม่อยากใช้ตัวของ SR แล้วครับผมนะแล้วก็ไม่อยากเน้นในเรื่องของ ไม่อยากเน้นในเรื่องของการแบบประมาณคือบอกว่าน้ำแข็งเนี่ยมันทำ damage ได้ ไม่ดีกันละกันคือมันแช่แข็งอย่างเดียวไงดังนั้นเนี่ยผมอยากหาตัว damage แบบจัดๆเลยอะจัดๆแบบหนาๆเลยครับผมมีตัวไหนแนะนำไหมนะครับผมโอเคนะครับผมนะหลักๆครับผมนะถ้าเกิดเราเนี่ยสมมติว่าเรามีตัวของมิซีเดะแล้วนะครับผมมิซูมิเดะแล้วนะครับผมโรมลุสนะครับผมแล้วก็ตัวของอาร์เทมิส3ตัวนี้ครับผมซึ่งเป็นเจ้าแม่3ตัวในการเล่นสายเยือกแข็งอยู่แล้วใช่ไหมเราอยากจะเล่นเพิ่มเติมมีอะไรบ้างครับผมก็น่าจะเป็น1ครับผมตัวของซูมาอี้ครับผมซูมาอี้ก็จะเน้นในเรื่องของการทั้งเผาทั้งน้ำแข็งพร้อมๆกันนะครับ ถ้าจะเล่นกับธาตุไฟก็แนะนำตัวของ ถ้าแบบเน้นเขาเผาไหม้ไปเลยก็น่าจะเป็นตัวของไมเคิลเจโร่นะครับผมตัวส่วนนี้นะส่วนถ้าเกิดใส่แต่ถ้าเกิดปาไม่ได้ปั้นไมเคิลเจโร่ใส่เมอร์ลินได้ไหมเมอร์ลินก็ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าเมอร์ลินก็จะได้เรื่องของการทำ damage ก็ถือว่าโหดเหมือนกันนะครับหรือจะเอาเป็นสายอื่นนะครับผมนะถ้าเกิดถามว่าพี่ครับผมจะไปเล่นคู่กับโรบินฮูดได้ไหมโรบินฮูดเหรอมันก็ได้ครับผมหลักๆเลยนะก็ติดทั้งเกลียวนะครับผมติดทั้งเกลียวติดน้ำแข็งด้วยมันก็สนุกดีครับผมฝ่ายตรงข้ามคงจะบ่นนะยืนให้เราตีตลอดทั้ง turn ก็สนุกดีไปอีกแบบนะกันนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเน้นเป็นทีมธาตุน้ำล้วนนะครับผมนะก็จะมีตัวของ มีแท้งนะครับผมนะ damage 2ตัวนะครับผมตัวส่วนนี้นะครับผมนะก็จะอาจจะใส่ในส่วนของตัว เอเลนนะครับผม1ตัวก็ได้นะเอาเน้นมานะครับผมแล้วก็อาจจะใส่ในส่วนของตัวธาตุลมนะครับผมนะตัวของฮัวโตนะครับผมนะอันนี้ก็ได้เหมือนกันก็เป็นแน่นอนครับผมนะเราก็จะมี1แท้งนะครับผมนะ2 freeze นะครับผม2 freeze แล้วก็2 heal นะครับผมนะฝ่ายตรงข้ามก็คงจะทรมานพิลึกครับผมเพราะว่าตีไม่เข้าแล้วก็ติดสถานะเยือกแข็งพวกเราก็ตีอยู่ฝ่ายเดียวก็สนุกไปอีกแบบเหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในรูปแบบการเล่นครับผมที่เขาจะเล่นกันนิยมเล่นกันนะครับถามว่าพี่ครับผมอยากได้แปลกๆแหวกแนวกว่านี้มีเพิ่มอีกไหมครับผม เอาจริงต้องถามว่ามอร์กาน่ากับหมิงหมิงเนี่ยถามว่าเอามาใช้ได้ไหมครับผมมอร์กาน่าจะเป็นลักษณะประเภทปิดผนึก skill ฝ่ายตรงข้ามมากกว่านะครับผมเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากมี skill ปิดปากครับผมซึ่งเป็น skill ที่ถือว่าผนึกฝ่ายตรงข้ามได้ดีนะแล้วก็หมิงหมิงครับผมจะเป็นในส่วนของการห้ามในเรื่องของการลด damage กันละกันทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยทำ damage กับเรายากขึ้นไปอีกทีครับก็เป็นพวก deck สาย control นะครับผมนะอันนี้ก็ถามว่าจะใช้ได้ไหมจะใช้ได้นะก็คือเน้นในเป็นการตั้งรับเป็นหลักก็โอเคเหมือนกันนะครับ ถามว่าพี่ครับผมแล้ว ยังยูจูเบ้ก็เป็นลักษณะที่เอามาใช้ตีทำ damage ได้นะถ้าเกิดใครอยากได้ จัดปาร์ตี้น้ำล้วนและต้องการเอาตัวละครมาเสริมในเรื่องของ damage ก็อาจจะเอามาเพิ่มได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาครับผมก็คือตัวละครหาจากไหนนะครับผมซึ่งแน่นอนครับผมนะตัวธาตุน้ำนะครับผมนะก็คงต้องไปหาในส่วนของตู้ธาตุน้ำเอากันละกันนะครับผมในส่วนนี้นะ เราก็ไปเซตเอาครับผมนะดูวันเอานะครับผมแล้วก็ไปรอเปิดนะครับผมนะหลักๆจริงๆนะครับผมก็ประมาณนี้ส่วนตู้ทั่วไปครับผมนะจะเน้นในส่วนธาตุถ้าเกิดธาตุน้ำนะครับผมนะอยากให้เน้นครับผมหลักๆเลยก็จะเป็นในส่วนของตัว อาร์เทมิสนะครับผม1ตัวนะครับผมนะกับตัวอีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นตัวของ อาจจะเอาตัวของนี่ครับผมนะมิซึฮิเดะนะครับผมนะก็มี2ตัวนี้ครับผมนะอาร์เทมิสกับมิซึฮิเดะครับผมอันนี้2ตัวนี้เน้นเป็นหลักเลยแค่นี้คุณก็สามารถเล่นสายธาตุน้ำแข็งได้แล้วนะครับ และเช่นเดียวกันครับผมนะเราก็สามารถไปหาจากตัวละครจากในร้านค้าก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะซึ่งร้านค้าตรงส่วนนี้ก็มีตัวละครที่น่าสนใจอยู่ก็น่าจะเป็นตัวของ ถ้าอยากจะสวยจริงๆนะก็น่าจะเป็นตัวของ รีมัสไม่น่า work เท่าไหร่ครับผมนะน่าจะ ราคาทั่วไปนี่น่าแนะนำในส่วนของหัวโตกันละกันนะครับส่วนถ้าเกิดเป็นร้านค้าตรงส่วนนี้ก็มี2ตัวเหมือนเดิมครับผมนะก็ตัวของอาร์เทมิสนะครับผมนะอาร์เทมิสหลักๆครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นตัวของมิซีเดะนะครับผม2ตัวนี้ขึ้นมานะครับผมในการเลือกเอามานะครับ หลักๆก็มีเพียงเท่านี้ครับผมในส่วนของแนวทางการจัดทีมน้ำน้ำแข็งนะครับผมนะก็หวังว่าน่าจะมี ช่วยในส่วนของการจัดทีมกับผมฝ่ายตรงข้ามได้กันละกันนะครับผมหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ